ทุกๆคนก็ได้มาทำความสะอาดและ ของหมู่เหล่า ชาวบ้านที่อยู่ณสถานที่นี้ ไม่ได้รู้ประวัติเลย สักการะบูชา โดยมีนางรำ ที่เข้าไปช่วย นะครับ เมื่อพิธีการ บวงสรวงบูชาพ่อปู่นาคเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราจะทำการ ไปสักการะบวงสรวง ตอนนี้นะครับ เราประชาชนคนหมู่บ้านนี้นะครับที่เป็นชาวมอญ เป็นชาวไทยเชื้อสายมอญนะครับ ได้มา รวมตัวกันอยู่หน้า ศาลหลวงปู่นาค
ครับ
นะครับต่อไปนี้เราก็จะเป็นการ สอบถามนะครับกับท่านผู้รู้ที่อยู่ที่ หมู่บ้านนี้นะครับว่าศาลหลวงปู่นาคเนี่ย เป็นมายังไง อยู่มานานหรือยังแล้วเป็นที่เคารพสักการะของ คนหมู่บ้านนี้ ขนาดไหนนะครับครับผม
ครับขอบคุณครับถ้าที่ผมทราบมาก็คือ ชื่อเสียงตรงมาถึงนี่ถามดูคนบริเวณที่นี่ทั้งหมดอ่ะเขาบอกว่าศาลปู่นาคเนี่ย โด่งดังมาประมาณสัก40-50 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วพวกผมก็ ประธานยายอยู่ไหน
มีประธานใหญ่มาด้วยนะครับ
แล้วก็ พวกเรา7-8 คนอ่ะ รวบรวมกันแล้วปรึกษาหารือว่าอยากจะสร้างเจดีย์ที่นี่ แล้วก็ มาถึงต้นลานนี้ก็บูชาให้รือเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็พร้อมใจกันทั้งหมด อ่ะชักชวนมาก็เลย
แสดงความเคารพแสดงความนับถือแสดงความศรัทธาต่อองค์ปู่นาค ผู้ที่รักษาในเขตภูเขา สักการะบูชา ขอให้ปู่นาคจงรับ รู้ด้วยความปิติยินดีและขอให้บริโภคอย่างอิ่มหนำสำราญเพื่อเพียงพอแก่ความต้องการของปู่แล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ปู่จงประทานเนรมิต เปิดประตูเงินเปิดประตูทอง เปิดทิศเปิดทาง เปิดทางมั่งมีสีสุข เปิดทางเศรษฐีมหาเศรษฐี เปิดโชคเปิดลาภ
ก็จะเป็นการไปบวงสรวงบูชา ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านหน้า วัดเขานาค วิวัฒน์ในการต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้เราพุทธศาสนิกชนเจ้าของหมู่บ้านชาวมอญของเรานะครับ
ยับก่อนตอนนี้ปลาลานเชี่ย
ก็ไปดู
ฮะยังไม่ 10 โมง
เลขสวยๆ
อีก 20อ่ะ
ที่ได้ จุดประทัดถวาย
เฮ้ยอาราทอมเลยอาราทอมเลย
ปู่นาคมานะครับ
อาราทอมอาราทอม อาราทอมเลยตอนอาราทอมเลย ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ต่อจากนี้นะครับ
ครับ
เราจะต่อจากเมื่อสักครู่นี้เมื่อที่เราได้บวงสรวงสักการะพ่อปู่นาคไปแล้วนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ที่นี่โดยคุณพ่ออะไรครับ
ครับ เพราะสมัย
คุณพ่อสมัยนะครับจะเล่าประวัติหลวงปู่นาคให้เราฟังต่อนะครับจากเมื่อกี้นี้ว่า
ครับ ครับ
ได้สร้างและติดโควิดแต่ ทุกคนก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันในการ จัดสร้างจัดทำมาครับต่อไปจะเป็นยังไงครับหลวงพ่อ
ครับก็ช่วงที่ตอนนี้ก็ คือมาได้แล้วแต่ก็ยังป้องกันโควิดคือยังไม่ชิด
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ชักชวนกันมาพร้อมใจพร้อม กายกันทั้งเหมือนเดิม แต่ต่อไปนี้คือเราอยากจะสร้างให้มัน ทางศาสนาของพระพุทธองค์อ่ะ
ครับ
เราก็ ชักชวน เรียกมาช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อจะได้ประสบความสำเร็จ เมื่อเราสร้างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บคือเวลานี้งานนี้มันเป็นงานของในกลุ่มของเราไม่ได้เกี่ยวกับวัด เมื่อเราสร้างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วอ่ะ คือทั้งหมดอ่ะ จัดงานนี้ทีเพื่อถวายให้เจ้าวาด ในวัดแห่งนี้
ของคนในชุมชนเราใช่ไหมครับหรือว่าทุกๆเลย
ทุก
ทุกที่
ในสัญชาติคือศาสนาพระพุทธองค์คือว่า
ครับ
เชิญมาทำบุญร่วมกันได้ทุกคน
ครับเมื่อเสร็จแล้วก็ขอขอบคุณพ่อนะครับต่อไปเราก็จะไปทำพิธีกรรมการบูชาบวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านหน้าต่อนะครับ
ครับ
ผมขอบคุณพ่อมากครับ
ครับครับขอบคุณอย่างสูงครับ